คลิปนี้เรามาอยู่กันที่เกาะเซจู บนเกาะที่มีธรรมชาติดีแล้วก็อากาศดีมาก ช่วงที่เรามานะคะเป็นช่วงใบไม้ผลิพอดี ดอกพ็อตกดกำลังสวยเลย นอกจากอากาศดีธรรมชาติดีแล้ว อาหารทะเลที่นี่ก็ยังดีไม่แพ้กันเลยค่ะ ถือได้ว่าเป็นที่เที่ยวอีกหนึ่งที่ที่น่ามาจริงๆค่ะ เที่ยวกันที่เกาะเซจูกับ สามวันสองคืนของที่นี่จะเป็นยังไงตามไปดูได้ในคลิปนี้เลย
손님 여 러분, 제주에 도착했습니다. 비행 중 귀를
เดินทางมาถึงที่เกาะเซจูกันแล้ว วันนี้เราบินมาถึงเป็นช่วงเย็นนะคะ อย่างที่บอกกันไว้ว่าเซจูถ้าเราจะมาเที่ยวที่นี่ก็คือต้องนั่งเครื่องบินหรือว่าเดินทางโดยเรือเข้ามาเท่านั้น ทีนี้เราก็บินมาจากที่ปูซานนะคะ ใช้เวลาไม่นานก็ถึงเกาะเซจูแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นที่พักคืนแรกของเรานะคะ เราพักกันที่นี่สองคืนค่ะ ที่แรกที่เรามาเที่ยวกันนะคะ ก็จะเป็นชายหาดที่อยู่ไม่ไกลจากที่พักเลยค่ะ นอกจากจะมีทะเลที่สวยงามแล้ว ตรงนี้ยังมีสัญลักษณ์ที่มองลงมาจากเครื่องบิน แล้วก็จะเห็นทันทีเลยนะคะว่าเป็นเกาะเชจู นั่นก็คือประภาคารรูปม้าสีขาวและสีแดง ม้าถือว่าเป็นสัญลักษณ์ประจำเกาะเชจู และใครๆที่มาเที่ยวที่นี่ก็จะต้องนิยมมาถ่ายรูปแล้วก็เช็คอินกับที่นี่กันค่ะ เดินทางต่อกันมาอีกสักหน่อยใกล้ๆกันนะคะ ตรงนี้มีชื่อเรียกง่ายๆว่าถนนสายรุ้งหลากสีค่ะ อยู่ติดทะเลนะ แล้วก็มีที่นั่งแบบนี้ที่เป็นสีต่างๆ ถ่ายรูปออกมาสวยมากเลยค่ะทุกคน แล้วก็เป็นที่นิยมที่เขามาเช็คอินเหมือนกันนะคะ เพราะว่าอยู่ไม่ไกลกันเท่าไหร่เลยค่ะ และการเดินทางมาก็สะดวกมากๆเลย แถวนี้มีร้านคาเฟ่ให้นั่งด้วยนะ บรรยากาศก็ชิลๆเลยค่ะ อย่างที่บอกไว้นะคะ ช่วงนี้ที่เรามาเป็นช่วงที่ดอกพ็อตกดกำลังผลิบานพอดี วันนี้ที่เราอยู่ที่นี่นะคะ เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมค่ะ ก็กำลังสวยเลยนะทุกคน บานมาได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์มาแล้ว ตอนนี้ก็ยังโอเคอยู่ค่ะ สามารถเห็นพ็อตกดได้ตามริมถนนทั่วเลยนะคะ ที่นั่งรถผ่านค่ะ ก็จะมีอยู่ด้วยกันเยอะแยะเลย จะต้องบอกว่ามาในช่วงฤดูนี้ ความรู้สึกคือสดชื่นดีจริงๆเลยค่ะ มาแวะเติมพลังกันก่อนนะคะ ชอบมากๆตรงที่อาหารเกาหลีเนี่ยมีเครื่องเคียงให้เราได้เยอะจริงๆเลยค่ะ พอเราได้มาในช่วงฤดูนี้นะคะ บริเวณข้างทางก็จะสวยงามแบบนี้ล่ะค่ะ อันนี้เดี๋ยวเรากำลังจะไปที่ไหนกันต่อ จริงๆแล้วเราก็กำลังจะไปที่เขาซองซานอินซูบงนะคะ
ทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่นะทะเล ทะเลที่ที่เชจูสวยมากๆแล้วนะคะทุกคนว่าลมลมแรงมากๆเลย
แต่ว่าอันนี้เราผ่านชายหาดเลยแวะมาตรงนี้ก่อน หาดตรงนี้นะ ถ้าเรายืนมองเนี่ย ก็จะเห็นวิวของภูเขาไฟด้วยค่ะ
<laughs>
และตอนนี้เราก็มาถึงที่เขาซองซานอินซูบงกันแล้วนะคะ เป็นภูเขาไฟที่เกิดจากการระเบิด เมื่อประมาณ หนึ่งแสน ปีที่แล้วนะคะ ปากปล่องก็จะมีลักษณะเป็นหินแหลมขึ้นอยู่มากมายเลย แล้วข้างบนเนี่ยเขาก็สามารถให้เราขึ้นไปเดินเที่ยวชมวิวได้ด้วยนะคะ แต่ว่าก็ต้องเสียตังค์ขึ้นไปด้วยวันนี้เราไม่ไหวค่ะ <laughs> เราเดินเที่ยวอยู่ข้างล่างค่ะ ใครจะไม่ขึ้นไปก็ได้นะ ข้างล่างเขาก็จะมีวิวให้ชม แล้วก็ให้เดินเที่ยวแบบนี้ค่ะ ก็เหนื่อยเอาการอยู่พอสมควรนะคะ แล้วก็ที่สำคัญทุกคนเห็นข้างล่างไหมคะ จะมีร้านอาหารทะเลสดๆให้เราด้วย แต่ก่อนที่เราจะไปกินอาหารทะเล เราเดินชมวิวตรงนี้ก่อน มองด้วยตาเปล่าเนี่ย สวยมากจริงๆค่ะ เขาก็จะขายแล้วก็ทำสดๆให้เราแบบนี้เลยนะคะ วิธีการเลือกเราก็สามารถบอกเขาได้ค่ะว่าเราจะเอาเป็นแบบไหนหรือว่าเราจะเลือกเป็นจานที่เขาจัดไว้แล้วก็ได้ แต่อันนี้ของเราลองเลือกเองดูนะคะ นี่พอเราบอกเขาเขาก็ไปหยิบให้เราเลยค่ะว่าอันนี้ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็จะเอาไปทำให้เราเลยนะคะ อันนี้เราลองทานดูในราคา หนึ่งหมื่น วอนค่ะทุกคน นี่เขาทำแบบนี้นะ แล้วเดี๋ยวเขาใส่จานไปให้เราเลย
Then you go inside order porridge, Baba. Baba, go inside order porridge.
ข้างล่างมีที่นั่งให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราได้ของแล้วเราเอาไปทานที่ตรงที่เขาจัดเตรียมไว้ให้กันดีกว่าค่ะ ด้านล่างเขาก็จะมีที่นั่งจัดเตรียมไว้ให้เราประมาณนี้นะคะ แล้วเขาก็ให้เราบริการตัวเองโดยการไปหยิบเครื่องเคียงน้ำจิ้มอะไรอย่างนี้มาเองค่ะ ทานกันสดๆแบบนี้เลยนะคะ รสชาติก็กรุบๆดีค่ะทุกคน อร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ พอกินอิ่มแล้วเราก็ ค่อยๆเดินกลับกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อนะ มาถึงที่เกาะเชจูกันแล้วนะคะ อีกที่หนึ่งที่เราไม่ควรจะพลาดเลยก็คือวัดซังบังซาค่ะ วัดนี้นะคะก็จะตั้งอยู่บนภูเขาซันบัง หันหน้าออกไปทางทะเลเลย แล้วก็ภายในประดิษฐานไปด้วยพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ให้เราได้สักการะบูชาด้วยค่ะ ปิดท้ายด้วยการมาชมไร่ชาเขียวโอซุลล็อกนะคะ เมนูที่ห้ามลืมสั่งเลยก็คือไอศกรีมชาเขียวและไอศกรีมนมค่ะ ต้องบอกได้เลยว่าฟินมากๆเลย รสชาติเข้มข้น แล้วก็แนะนำให้ทุกคนลองสั่งดูค่ะ อร่อยจริงๆค่ะ มื้อเย็นวันนี้นะคะ เรามีเมนูปลาเผาแล้วก็หมูสามชั้นที่เขาบอกว่าอร่อยมากๆ ตอนแรกก็ยังแบบไม่ได้ลองเท่าไหร่นะคะ ชิมไปชิมมา เออ อร่อยอย่างที่เขาว่าจริงๆค่ะ เดี๋ยวทริปหน้าเรามีบินกันไปต่อที่โซลค่ะ ก่อนกลับเมืองไทยนะคะ เราจะไปปิดท้ายกันที่โซล เดี๋ยวตามไปเที่ยวที่โซลด้วยกันต่อนะคะ ว่าเราจะไปแวะเที่ยวที่ไหนบ้าง ถ้าชอบการเดินทางของเราก็อย่าลืมกดติดตามเราไว้ด้วย กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราได้นะคะ แล้วพบกันตอนต่อไปค่ะ